ตอนนี้เอาเจ้าสองตัวนี้มาฝากบ้านโยมหนูไว้ ฮัลโหล สวัสดีครับ หืม เนี่ยหมาถูกทิ้ง วันนี้มีเจ้าของใหม่เตรียมพร้อมมารับไปแล้ว นะเจ้าของใหม่เตรียมพร้อมมารับไปนะ เพราะว่าอาตมาก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลหรอกโยมเนี่ยเอาหมามาปล่อยวัด บ้านโยมหนูเขาอยู่ตรงนี้โยมหนูเขาก็จะคอยดูแล เขาหมาตัวไหนจรจัดหมาที่ถูกทิ้งเนี่ยเขาจะเอามาเลี้ยงดูได้หมดเลยก็มาฝากเขาไว้ก่อนสองวันเดี๋ยวเจ้าของใหม่มารับไป นะเจ้าของใหม่มารับไปก็ แต่ก็นึกถึงว่าลูกบุญธรรมนะโยม ลูกบุญธรรม นะเจ้าสองตัวเนี่ยจะต้องไปไปเป็นลูกบุญธรรมของอีกบ้านหนึ่งแล้วแสดงว่าทำบุญร่วมกันไว้ นะมีเหตุทำร่วมกันไว้ มีบุญทำร่วมกันไว้ก็เลยกลายเป็นลูกบุญธรรม บางคนไม่ใช่เป็นพี่น้องแท้ๆแต่ก็เป็นพี่น้องบุญธรรมแสดงว่าทำบุญร่วมกันไว้บางคนไม่ใช่เพื่อนที่เรียนตั้งแต่ประถมมาด้วยกันแต่มาเจอกันตอนเจอวิกฤต ก็เรียกว่าเป็นเพื่อนบุญธรรมพี่น้องบุญธรรมลูกบุญธรรมเพื่อนบุญธรรม ทำบุญร่วมกันไว้เนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกในโยมเขาก็เตรียมที่จะ เตรียมที่จะมารับไปไปเลี้ยงที่บ้านเขาแล้ว ก็คงต้องล่ำลากันก่อนวันนี้บ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ไม่ <laughs> บ๊ายบาย อ่ะงั้นโยมใครที่คอยอุปถัมภ์ใครใครที่คอยช่วยเหลือใครทำเถอะโยมบุญธรรมทำบุญร่วมกันไว้ เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสกลับมาช่วยเหลือกัน นะถ้าคนไม่เคยทำบุญร่วมกับใครไว้นะชีวิตเวลาพอมันตกอับจริงๆนะเห็นแล้วสงสาร เห็นแล้วสงสารมากเลยว่าชีวิตของเขาเนี่ยเวลาตกอับนี่มันย่ำแย่ไม่เคยทำบุญร่วมกับใครไว้ งั้นการเป็นพี่น้องบุญธรรมลูกบุญธรรมเพื่อนบุญธรรม นะลูกศิษย์บุญธรรมอาจารย์บุญธรรมอะไรที่ทำบุญร่วมกันไว้เนี่ย เดี๋ยวก็ได้กลับมาเจอกันแน่นอนนะฉะนั้นเจ้าสองตัวนี้ก็คงจะคงต้องล่ำลากันวันนี้นะเดี๋ยวไปดูอยู่กับเจ้าของใหม่ นะแล้วก็ ให้เราได้เห็นว่า นะคนเราถ้าทำบุญร่วมกันไว้ยังไงก็คงไม่ตกต่ำแน่ๆอยู่แล้วล่ะ นะชีวิตอย่าให้ตกต่ำจนเกินนะอยู่อย่างเงี้ยตกต่ำได้นะโยมนะแต่ถ้าสูงกว่านี้ก็จะตกตกไม่ต่ำแล้วนะตกสูงแล้วนะ หัวใจเต้นแรงเหลือเกิน อย่าลืมนะโยมลูกบุญธรรมพี่น้องบุญธรรมเพื่อนบุญธรรม ทำบุญร่วมกันไว้จึงจะได้มีโอกาสกลับมาอุปถัมภ์กันถ้าเรายังไม่นิพพานยังไม่เข้าสู่การพ้นทุกข์คือนิพพานสูงสุด เราก็จำเป็นที่จะต้องมีมิตรมีสหายที่ดีต่อกันไว้ดีกว่า เขาตกต่ำเขาย่ำแย่ไปเกิดเป็นสุนัขแต่เขาก็ยังมาเจอเจ้าของที่ดีนะเดี๋ยวมีเจ้าของใหม่มารับไป นะอนุโมทนาบุญกับเจ้าของใหม่ทุกๆคนแล้วก็คนที่มีเมตตาทุกคนด้วย อนุโมทนาบุญสวัสดีครับ